สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZOUL Channel วันนี้อยู่กับเราในเกม Racing Master Serve SEA ตู้แจ็คพอตใหม่เข้ามานะครับ เป็นแจ็คพอต limited ก็คือรถกลับมารีอีกครั้งหนึ่งนะครับผม Comeback Limited อ่า อีกครั้งหนึ่งรถตำนาน ซึ่งมันก็ไม่ได้มาแค่คันสองคันมากันเยอะมากเลยครับ เรามาดูกันก่อนว่ามีตู้ตัวไหนกันบ้าง อันแรกนะครับเป็นตู้ที่สามารถสุ่มได้โดยการใช้กุญแจแดงนะครับ ตรงนี้เลยกุญแจแดงใช้กุญแจแดงและก็สามารถใช้เจ้าเพชรสีฟ้าได้นะส่วนเพชรรุ้งนะครับมาอีกตู้หนึ่งเพชรรุ้งนี่คือสุ่มที่ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรรุ้งนะครับ สุ่มได้สิบครั้งก็คือกดปุ๊บนี่คือการันตีได้รถแน่นอนนะรถทองคันไหนไม่รู้นะ แต่ว่าได้แน่นอนครับ กี่คันไม่รู้นะ หนึ่งคัน สองคัน หรือสามคัน แล้วแต่ <laughs> อยู่ที่ดวงก็แล้วกันนะครับ กดปุ๊บหายปั๊บนะครับนะอันนี้นะ ในส่วนของเจ้าตัวสุ่มที่ใช้เพชรตัวเนี้ยก็เหมือนกับปกตินะครับ คือต้องให้ถึง หนึ่งร้อย การันตีที่ หนึ่งร้อย อาจจะได้ที่ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ก็แล้วแต่เพื่อนๆ แล้วแต่ดวงไปนะครับ แล้วมาดูรถกันก่อนว่ามีรถคันไหนกันบ้าง ตอนที่เราพูดก่อนหน้านั้นคือมันจะมีอะไร อ่า ชิลอน เซนโต เอส วี เจ ใช่ไหม แต่ทีนี้ เอส วี เจ มันไม่มี ถ้ามาเป็นแค่ Spyder คันเดียวนะ เก้าหนึ่งแปด Spyder คันเดียวก็ยังพอทนนะครับ ยังโอเค แต่นี่มาเป็นคณะ มาเป็นแก๊งใหญ่ๆกันเลย ซึ่งเราก็ โอ้โห ไม่ไหวไหวไหมเนี่ย มันมีนี่ อะไรกันบ้างเนี่ย อ่า พาราเมล่า เออ พานาเมล่า คันหนึ่ง มีฮุนไดคันหนึ่ง มี แซด โฟร์ อีก ยังมีซิตอน เอ็กซ์ล่า นะครับ โอ้ย ถ้าเอาแบบ เอา สี่คัน เอาผมให้เลย Spyder หนึ่ง Spyder ชิลอน เซนโต แล้วก็ เอ็กซ์ล่า สี่คันนี้มันยังจะดูโอเคกว่านะ ผมว่า นี่คุณเอามาอีก โอ้โห ทั้งหมด เจ็ดคัน เจ็ดคัน แล้วต้องรอลุ้นละ คันที่อยากได้ อย่างเช่น อยากได้เซนโตเนี่ย ผมอยากได้เซนโต แล้วมันไม่ไหวนี่สิ มันจะออกไหมล่ะ ใช่ไหม เออ อันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบว่า โอ้ย เจ็บหัว <laughs> ปวดหัวเลยนะ ชุดแต่งอีก โอ้โห สวยอยากได้อย่างเนี้ยเออใช่ไหมอืม มันก็ไม่ได้นี่เนี่ยสิปัญหาใช่ไหมเออ แล้วสุ่มไม่รู้ว่าจะออกกี่คันนะหนึ่งคันสองคันหรือสามคันอยู่ที่ดวงด้วยนะครับ ผมมองแล้วว่าหลายๆคนอาจจะปล่อยผ่านนะ ใช่ไหม อืม มันไม่ไหวอ่ะผมว่าน่าถ้าสุ่มแบบนี้มันมันเยอะเกินในในส่วนตัวในความคิดผมนะมันเยอะไป สักสี่คันยังดูดีไงอันนี้มันมาซะเยอะเกินแล้วเปอร์เซ็นต์อัตรามันจะได้ไปออกคันอื่นเนี่ย นี่เนี่ยสี่อีกสามสี่คันข้างหลังเนี่ยอืม อนาเมล่าฮุนได แซด โฟร์ เอ็กซ์ล่า มันมีเปอร์เซ็นต์ออกแน่นอนอ่ะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของตรงนี้ครับผมแต้มแลกรับ แต้มแลกรับของเราอยู่ที่สองร้อยสี่สิบ แต้มแลกรับนี่คือมีรถทั้งหมดสามคันให้เราเลือกเลือกได้แค่หนึ่งคันเท่านั้นนะครับ โอ้ทีนี้แต้มแลกรับนี่ก็น่าสนใจอยู่ ต้องสองร้อยสี่สิบแต้ม ก็เหมือนกับเปิดรถ เอ็กติม คันนึงแหละเอาง่ายเปิดรถ เอ็กติม คันนึงเปิดไปถ้าหลุดเลทแล้วก็เก็บตั๋วไปนะครับผมเอาตั๋วนี่มามาแลกครับ มีสามคันให้แลกอืมก็ก็ ถ้าใครคิดจะเอาหวังเอาตั๋วแลกก็คงก็ประมาณนั้นแหละครับ <laughs> เปิดไม่ได้ก็หวังตั๋วแต่ต้องได้สองร้อยสี่สิบ ถ้าสองร้อยสี่สิบเนี่ยถ้าเอาแบบหลุดเลทไปหมดเลยนะไม่ได้เลยนะครับไม่ได้เลยที่จะได้เซนโตเนี่ยก็ต้องเตรียมเพชรอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน ใช่ไหมอ่าสองร้อยสี่สิบคูณเข้าไปเลยอ่ารอบละหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะครับผมก็ สามหมื่นหกพัน ด้วยกัน โอ้เก็บ สามหมื่นหกพัน นี้ผมไป รอลุ้นอ่าเปิดที่ อะไรนะ ลาเฟอร์รารี่ดีกว่าอ่ะผมขอผ่านดีกว่านะครับส่วนเพื่อนท่านไหนที่อยากจะเปิดก็ต้องเตรียมเพชรไว้เยอะหน่อยนะครับหรือว่าใครมีทุนทรัพย์หนาหน่อยสามารถที่จะเปิดได้ครับอ่าส่วนสายฟรีก็พยายามเก็บ ดองบางส่วนบางอะไรไว้เว้นได้ก็ต้องเว้นนะครับเราเราต้องปล่อยไปเราจะเอาทุกตู้ก็เป็นไปไม่ได้คงคงจะไม่ไหวนะนะครับผม ตู้เนี้ย มันสามารถเข้าไปทดสอบได้นะครับอย่างนี้อย่างเช่นแบบนี้ นี่เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดทดสอบอย่างผมเข้ามาชิลอนชิลอนนั้นเนี่ยดูตรงนี้ครับทดลองขับรถ นี่ครับทดลองที่ ห้า อี ซี ยู เลยนะอืมสามารถเข้าไปทดลองได้นะครับกดเข้าไปทดลองได้เลยตรงนี้ เราก็สามารถที่จะเข้ามาขับขี่เจ้าชิลอนได้นะครับแต่มีสนามให้ทดลองครับทดสอบก็ลองดูกันไปไหวไม่ไหวยังไง นะครับ กับห้าเม็ดโอ้ยกับสกรีนอันสวยๆ โอ้โห ห้าเมตรมันก็แรงอยู่แล้ว แต่จะเปิดได้ไหมอีกทีอีกเรื่องหนึ่ง สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีเนี่ยก็อยากได้เนาะ ชิรอนเป็นรถแรกๆครับที่เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ของเราเซิร์ฟ SEA ช่วงแรกๆนั้นเป็นที่นิยมกันมาก เพราะว่าค่อนข้างที่จะแรงนะครับ เวลาออกโค้งปุ๊บแล้วมันพุ่งเลย เนี่ยครับมันพุ่งครับตรงนี้ เป็นรถที่ค่อนข้างดีนะครับ แต่หลังๆมานี่ก็อาจจะเบาลงกันไปบ้างแล้วไม่ค่อยได้ใช้จะไปเซนโตกันซะส่วนใหญ่ แต่ก็เก็บไว้ใช้ใน หนึ่งในเจ็ดคันได้นะครับ ผมว่าเป็นรถที่ดีเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะ ดีด้วยแล้วก็ skin ก็สวยด้วยครับนะสำหรับคนที่ชื่นชอบสายบูกตินะครับ แน่นอนเลยต้องมีชิรอนเซนโตนะครับ ตู้แจ็คพอตตัวนี้นะครับผม ตู้นี้คือจะอยู่ยาวถึงวันที่ สิบแปด เดือน สิบสอง เดือนธันวา โอ้โห ผมบอกเลยว่า เอ่อ พรุ่งนี้ออกเลยได้ไหม <laughs> ยังไงมันก็ไม่ค่อยสร้างรายได้ให้กับทางของตัวนี้นะ ใน ในคิดในแง่การตลาดนะครับ ผมว่าไม่ค่อยได้สร้างรายได้ให้สักเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะทำให้เพื่อนๆผ่านซะมากกว่า แล้วก็ไม่ค่อยจะไปสุ่ม หรือว่าเขาคิดมองตรงนี้ครับ เขามองที่รายได้จากตรงนี้หรือเปล่า ต้องการแบบสิบครั้งแบบเนี้ยบางคนอยากจะลองแค่ครั้งเดียวกดปึ้งเดียว หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรลุงเนี่ย อย่างเช่นของผมไม่พอเนี่ยก็ต้องไปเติมที่ร้านเติมเกมครับผม ก็ของผมก็วิ่งไปหาที่ Z Gold TH นะครับผม บริการเติมเกมออนไลน์ Racing Master ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดต่อพี่ ติดต่อที่พี่แอดมินได้เลยครับผม ถ้าเติมในเกมก็เติมได้ครับ แต่ก็จะราคาสูงกว่าหน่อยนึงนะ ตรงนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เพื่อนๆอาจจะแย่ไปทีละนิดทีละหน่อย คนละนิดคนละหน่อยเขาก็ได้และไม่ไม่ไม่ต้องการว่าได้เยอะนะแผนการตลาดเขาอาจจะเป็นสไตล์นี้ก็แล้วกันนะครับผม ส่วนตัวเพื่อนๆหลายๆท่านก็คงจะเก็บเพชรฟ้าแล้วกัน เพราะว่าการที่จะมาเปิดตรงนี้ก็ต้องใช้เพชรฟ้าเยอะอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเก็บเพื่อต่อยอดไปยังลาเฟอร์รารี่แน่นอนหลายๆท่านรอลาเฟอร์รารี่กัน เป็นรถที่ค่อนข้างที่จะโอเคที่จะดีเลยทีเดียวนะครับ ผมก็ได้แนะนำตู้นะครับของเจ้าลาเฟอร์รารี่ไปแล้วของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ถ้ามาเป็นแบบนั้นมาเป็นแบบตู้ญี่ปุ่นเปิดแบบนี้จะดีมากเลยครับ เพราะว่ามีการ pick up level นะครับ อย่างน้อยคุณก็ต้องได้รถละคันหนึ่งก็ยังดีนะครับ สัก สามสี่หมื่น สี่หมื่น สี่หมื่น เพชรนะ สี่หมื่น เพชร แล้วก็มันมีระยะเวลาอยู่ไงนะ เพื่อนๆก็ค่อยเก็บกิจกรรมไปด้วยนะครับ ก็คงได้ ยังไงก็ได้ผมว่าโอเคอยู่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ZOUL Channel ของเรา ในคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ